ถางค่ะ
มีอยู่สองกระถาง
ค่ะ
กระถางกี่บาทยาย
กระถางละหกร้อยห้าสิบ
กระถางละหกร้อยห้าสิบนะครับ
ค่ะ ส่งกระถางละแปดสิบ
แปดสิบบาทเป็นไม้อะไรใหญ่
ใช่ ต้นไม้แคระต้นไม้คลุมดินค่ะ
นะครับ
อ่าคลิปนี้ขอโทษขออภัยด้วยเด้อค่ะ
ยายพิน
ที่คลิปที่แล้วนะยายเอ่อ แพ็คไม่สวย
อ๋อแพ็คไม่สวยยาย
ยายก็ แพ็คไม่สวยขอโทษด้วยค่ะ
เพิ่ง เพิ่งเริ่มแพ็คนะครับ
ก็เพิ่งเริ่มแพ็ค
เดี๋ยวก็จะเก่งขึ้นนะครับเพื่อนๆปกติยายไม่เคยส่งออนไลน์นะเพิ่งเริ่มแพ็ค
<laughs> ใช่ อืม
นะครับ ต่อไปก็
จบ
จะมีการแพ็ค
อยากให้ส่งทั่วประเทศเลยค่ะแล้ว
ส่งทั่วประเทศนะครับ
ค่ะ มีชื่ออยู่ข้างมีเบอร์โทรอยู่ข้างล่างค่ะ
เดี๋ยวก็จะพิมพ์เบอร์โทรไว้ให้นะครับมามาดูต้นไม้ของยายก็อยู่ในตัวเมืองบุรีรัมย์นะครับชื่อร้าน
ค่ะ ยายพินค่ะ
ยายพินนะครับอยู่ร้านแรกเลยติดถนนเลยนะครับเพื่อนๆนี่ นี่ติดถนนเลย นะครับ มายายเริ่มต้นตั้งแต่ต้นไหน เอานี้ก็ได้ ยายบอกยกมาแล้วก็บอกราคานะครับ
อืม
แสงเงินแสงทอง
แสงเงินแสงทอง
กี่บาทยาย
ตัวนี้แปดสิบบาทจ้า
แปดสิบบาท
จ้า
แปดสิบบาทเพื่อนๆมีสองต้นนะ
แปดสิบบาทสวย
เท่ากับต้นละสี่สิบบาทแปดสิบบาทนะครับ แสงเงินแสงทอง
แสงเงินแสงทองแล้วก็
นะครับ
มีต้น มหาเศรษฐี
มหาเศรษฐี
จ้ะ
มหาเศรษฐีกี่บาทยาย
อันนี้ร้อยห้าสิบจ้า
หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับมหาเศรษฐีนะครับมีประมาณสองต้นนะครับเพื่อนๆมหาเศรษฐี
หนึ่งร้อยห้าสิบ ค่ะ
โอ้ต้นนี้สวยยาย
แล้วก็ คล้าแตงโมอันนี้อยู่สองร้อยแปดสิบ
นั่นไอ้นั่นดอกของเขาเลยยาย
ใช่ดอกของเขาค่ะดอก
เพื่อนๆดอกของเขาแปลกมากเลย กี่บาทยาย
อันนี้สองร้อยแปดสิบ
สองร้อยแปดสิบบาทครับ สวยงามมากยายนี่นี่
อันนี้ อันนี้หน้าวัวค่ะ
หน้าวัว
หน้าวัวนี้คือ
หน้าวัวดอกสีแดง
ดอกสีแดงสองร้อยห้าสิบ
สองร้อยสิบบาทนะครับเพื่อนๆขายดีมากเลยหน้าวัว
ขายดี
มีความสวยงาม
คลิปที่แล้วขายตัวนี้ดีมากค่ะ
ไหนยายยกมา
โคตรเศรษฐี
คลิปที่แล้ว
ใช่ค่ะคลิปที่แล้วตัวนี้หมดเลยสั่งมาใหม่
คลิปที่แล้ว
ตัวนี้สวยคลิปที่แล้ว
คนสั่งสั่งเยอะใช่ไหมครับยาย
สั่ง ใช่ค่ะ
กี่บาท
อันนี้อยู่สองร้อยห้าสิบ
โคตรเศรษฐี
ใช่ค่ะ
สองร้อยห้าสิบบาทนะครับคลิปที่แล้วยายบอกว่าขายดีมาก
ขายดีแล้วก็
เกล็ดมังกร
เกล็ดมังกร
นี่ครับ
เกล็ดมังกรตัวนี้
เกล็ดมังกร
สองร้อยแปดสิบจ้ะ
สองร้อยแปดสิบบาทเกล็ดมังกรตัวนี้นะครับสองร้อยแปดสิบบาทนะครับ
สองร้อยแปดสิบสวย
นี่ครับ
เกล็ดมังกรนี้จะดีมากเลยค่ะ
เกล็ดมังกรนะครับ
เดี๋ยว
โอ้ตัวนี้สวยเนาะยายเนาะ
สวยมากเลยค่ะ
ตัวนี้ก็ทรงได้เนาะยายเนาะ
ส่งได้ค่ะนี่
โอ้ยตัวนี้สวยจริง
ต้นมหาเศรษฐี
ยายคว่ำคว่ำหน่อย นั่นแหละครับ ต้นมหาเศรษฐี
ใช่ค่ะ
ตัวนี้สวยจริงเนาะยายเนาะ
สวยค่ะต้นนี้ใหญ่สวยมีอยู่สองกระถางค่ะ
นู่นนู่น ใบใหญ่จริง มีอยู่สองกระถาง
ค่ะ
กระถางกี่บาทยาย
กระถางละหกร้อยห้าสิบ
กระถางละหกร้อยห้าสิบนะครับ
ค่ะ ใหญ่มากเลยค่ะ
เศรษฐีเงินหนานะครับ
เศรษฐีเงินหนาใบเขาจะสวย
นู่น นู่นครับสวยจริงเนาะยายเนาะ
จะสวย
มีอยู่สองกระถาง
นี่
สองกระถางยาย
ตัวนี้เสริมทรัพย์จ้ะ
เสริมทรัพย์
เสริมทรัพย์
เสริมทรัพย์ยายกี่บาท
อันนี้ ร้อยแปดสิบจ้ะ
เนื้อยายความด้วยเวลายกต้นไม้นั่นแหละเสริมทรัพย์หนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับนี่ครับมัน
ใช่ค่ะ
เสริมทรัพย์หนึ่งร้อยแปดสิบบาทครับ มา เดี๋ยวยายไปฝั่งโน้น
ตัวนี้
เดี๋ยวเอาเชลนี้ก่อน นี่ยกมาเลยยายยายรู้จักชื่อแล้วก็ยกบอกราคาเลย
ค่ะตัวนี้
ตัวนี้ชื่อ
ชื่อมณีสองสี
มณีสองสีในกระถางเดียวกันกี่บาทยาย
ค่ะ อันนี้สองร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบบาทนะครับนี่
ค่ะสองร้อยห้าสิบบาท
สองร้อยห้าสิบบาทนะครับมณี
มีเป็นสีด้วยค่ะสวย
เป็นสีด้วยสวยนะครับ
สวยมาก
มันเป็นสองสีนะยายเนาะ
จ้ะเป็นสองสี
นี่นะครับ มีแต่ต้นสวยๆเลยยายต้นนี้
ตัวนี้หลักทรัพย์
ยายยายความมาทางนี้ด้วย
อันนี้หลักทรัพย์
นั่นแหละครับหลักทรัพย์ กี่บาทยาย
ร้อยแปดสิบ
หนึ่งร้อยแปดสิบ
จ้ะ
ต้นสูงมากนะครับเพื่อนๆประมาณเกือบสี่สิบเซนหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับ
ค่ะ
นี่ครับเพื่อนๆนี่ละยายนี่นี่นี่ไอ้เขียวๆเนี่ย นั่นแหละ
นี่เลยราคาเขาอยู่ในป้ายเลยค่ะ
อ๋อละ หลักทรัพย์สีทอง
ค่ะ
ราคากี่บาทยาย หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับนี่หลักทรัพย์สีทอง สวยงามครับตัวนี้
สวยงาม อันนี้เงินเต็มบ้านค่ะ
เงินเต็มบ้านเพื่อนๆ
เงินเต็มบ้านสองร้อยห้าสิบ
เงินเต็มบ้านสองร้อยห้าสิบบาทนะครับ
ค่ะสวย
นี่ครับ เงินเต็มบ้านสองร้อยห้าสิบบาทนะครับ
โอใหญ่มากเลยค่ะสวยมาก
สวยงามมากครับ เงินเต็มบ้านเพื่อนๆชื่อมงคลมาก
ชื่อมงคลมาก ตัวนี้
ต้นนี้
วาสนานำโชคค่ะเพราะว่ามันเป็นต้นเคละ
วาสนา นำโชค วาสนานำโชคกี่บาทใหญ่
อันนี้ ร้อยห้าสิบ
หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับวาสนานำโชคหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
ค่ะ
นะครับ
นี่ตัวนี้เพชรพลอยมาใหม่ค่ะ
โอ้เพื่อนๆไอ้ต้นนี้แปลกมากชื่ออะไรใหญ่
เพชรพลอยค่ะ
ชื่อเพชรพลอยเพื่อนๆ
ค่ะชื่อเพชรพลอยอันนี้ส่งกระถางละแปดสิบ
กี่บาทใหญ่ แปดสิบบาทเป็นไม้อะไรใหญ่
ใช่ ต้นไม้แคละต้นไม้คลุมดินค่ะ
เป็นไม้แคระ
ใช่
เป็นไม้แดดหรือไม้ประดับหรือ
ไม้เดช
เป็นไม้แดด
จ้ะสวย
เขาจะไม่โตกว่านี้ใช่ไหม
ไม่ค่ะ
เป็นไม้แคระประมาณนี้แหละกี่บาท
ประมาณนี้แหละ จ้ะ แปดสิบบาท
แปดสิบบาทนะครับ มีส่งทั่วประเทศนะครับเพื่อนๆไม่มีเก็บเงินปลายทางนะครับ
ส่งทั่วประเทศ เอาคันตู
ยายนี่นี่เนี่ย นั่นแหละ
ตัวนี้พลอยชมพูค่ะ
พลอยชมพู
จ้ะ
กี่บาทยาย
ร้อยยี่สิบบาท
หนึ่งร้อยยี่สิบบาทพลอยชมพูครับเพื่อนๆนี่ครับ
ค่ะ ร้อย
สวยงามมากนะครับ มาด้านนี้ยาย
เอาซันตูกับเปลี่ยน
ครับผม มา ซันโตโซมา
ซันโตโซมา
ของยาย ซันโตโซมานะครับ
ค่ะซันโตโซมา
ซันโตโซมา
สองสามร้อยแปดสิบค่ะ
สามร้อยแปดสิบนี่ครับ เพื่อนๆเดี๋ยวใบเขาจะใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นตัวนี้จะเป็นฟอร์มกอมากเนาะยายเนาะ
นั่นแหละซันโตโซ
สามร้อยแปดสิบบาทครับตัวนี้สวยครับ
ใช่
สวยทุกกระถางเลย
ค่ะ
นะครับ ตัวนี้ชื่ออะไรยาย
อันนี้รสเมรี่ค่ะ
โรสแมรี่
ใช่รสเมรี่
โรสแมรี่เป็นไม้อะไรยาย
มันเป็นไม้ที่เขากินกับขนมปังกลิ่นมันจะหอม
กินขนมปัง
จ้ะ มาทำกับข้าวก็ได้ค่ะ
อ๋อนี่พวกฝรั่งกินใช่ไหม
ใช่นี่แหละรสเมรี่
โรสแมรี่กี่บาทยาย
จ้ะ อันนี้สองร้อยห้าสิบ
โรสแมรี่สองร้อยสิบบาท
ค่ะ
โอ้แปลกมากเลยครับ นี่ครับ
นี้
อันนี้กี่บาทยาย
อันนี้ค่ะอันละแปดสิบบาท
อันละแปดสิบบาทนะครับ เดฟกระเป๋าแล้วก็เข้าสี
เรียบกระเป๋า
แปดสิบบาทนะครับ มา ยายมาฝั่งนี้ ยายยกแล้วก็บอกชื่อได้เลยอันไหนก็ได้
อันนี้เดลีเคละค่ะ
เดลีแคระ
ร้อยแปดสิบบาทค่ะ
หนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับเดลีแคระ
ค่ะเดลีเคละ
สวยเนาะยายเนาะ
โคใหญ่มากค่ะหนาด้วย
เต็มเลยนะครับ
ดอกเขาจะเป็นสีขาวเด้อค่ะ
ดอกเขาจะเป็นสีขาวเด้อค่ะยายบอกมาอย่างงี้ครับ ยายอันนี้
ถุงเงินถุงทองอันนี้ ถุงเงินถุงทอง
ขายได้ไหมครับคลิปที่แล้ว
ขายได้เหลือต้นเดียวค่ะ
ไอคลิปที่แล้วขายได้กี่กระถางไอไอต้นเนี้ยไอต้นเนี้ย
ได้สี่กระถาง ค่ะได้สี่
ได้ ตอนนี้ได้มาหนึ่งกระถางมีกระถางเดียวสุดท้าย
เหลืออยู่สุดท้ายแล้วค่ะ
เหลือสุดท้ายครับยายยกให้ดูหน่อยเผื่อใครพลาด คือต้นใหญ่มากนะเพื่อนๆ
ต้นใหญ่มากค่ะ
คลิปที่แล้วขายไปหมดแล้วสี่เหลือหนึ่งกระถาง
เหลือหนึ่ง
กี่บาทยาย
สามร้อยค่ะ
สามร้อยบาทนะครับ
ค่ะ
นี่นะครับ
ร้อย
ส่งทั่วประเทศนะครับ
ส่งทั่วประเทศ
สามร้อยบาทนี่โกศลของยาย
โกศล
โกศลกี่บาทยาย
สองสองร้อยห้าสิบ
สองร้อยสิบบาทครับโกศล
ค่ะ
นี่ครับ
สวย
สวยเนาะยายเนาะโกศลสองร้อยสิบบาท
ค่ะ
มายายยกนี่นี่อันนี้กี่บาท
เท่าราคาเท่ากันค่ะ
อันนี้ก็สวยนะยายเนาะ
ค่ะสวย
สองร้อยห้าสิบบาทยายคว่ำหน่อย ไม่ต้องความเยอะนะครับเนี่ยสองร้อยสิบบาทนะครับ สวยเนาะยายเนาะ
สวย สวยมาก
นั่นแหละยาย
ยางอินเดีย
ยางอินเดียดำ
ยางอินเดียดำตัวนี้สองร้อยห้าสิบ
สองร้อยสิบบาทครับ
ค่ะ
ยางอินเดียดำนะครับเพื่อนๆนี่ครับสองร้อยสิบบาทนะครับ
สองร้อยห้าสิบ เนื้อมันจะโตขึ้น
เดี๋ยวมันจะโตสูงขึ้นนะครับ
ค่ะ
ยายนี่ กุมารดำ
กุมารดำ
กุมารดำไซส์นี้อยู่ที่
สามร้อยห้าสิบ
กุมารดำไซส์นี้อยู่ที่สามร้อยสิบบาทนะครับนี่ครับ
ค่ะ
กุมารดำ
สามร้อยห้าสิบ
นะครับ
กุมารแดงก็เหมือนกัน
กุมารแดง ยายยกไหวไหม
หนักอย่างนี้
ดินดินหนักมากเลยยาย
หนักมากเลย
กุมารแดงนะครับ สามร้อยนะครับสวยงามนะเพื่อนๆกุมารแดง นะครับ อันนี้เฟิร์นโอซาก้า
ตัวนี้ เฟิร์นโอซาก้า
เฟิร์นโอซาก้ากี่บาทยาย
สองร้อยแปดสิบ
สองร้อยแปดสิบบาทนะครับ
จ้ะ
นี่นะครับ
ร้อยแปดสิบเนาะ
มาด้านไหนอีกยาย
นี่
ไหนตาไปไหน
ตา ตา
เรียกตามาขายของแป๊บนึง
ไปละห้าสิบบาทจ้าตาไปถึงไหนเนาะ
เดี๋ยวแป๊บนึง
จ้ามีแต่สีดำค่ะ
นี่เดี๋ยวมาดูไอ้ตัวนี้ครับ มาที่ใครที่อยากมาซื้อต้นไม้ครับ ก็มาซื้อ ที่ร้านยายพินนะครับอยู่ ร้านแรกนะครับ
ไปละสองร้อยค่ะ
ติด ติดถนนนะครับ เดี๋ยวลูกค้ากำลังซื้อต้นไม้ ซื้อกระถางเพื่อนๆเดี๋ยวให้ลูกค้าซื้อกระถางก่อน ดูต้นไม้เพลินๆไปก่อนเดี๋ยวรอยายมา แจ้งราคานะครับ นี่น่าจะมาใหม่นะเพื่อนๆนี่นะครับ สวยงามครับ นี่ครับ ร้านยายก็ อยู่ในตัวเมืองบุรีรัมย์นะเป็นร้านแรกนะครับใครที่
ตัวนี้แสงจันทร์จ้ะ
อ๋อแสงจันทร์
แสงจันทร์
ตัวนั้นแสงจันทร์ยายกี่บาท
แสงยัน ร้อยแปดสิบบาท
แสงจันทร์ร้อยแปดสิบบาทตัวนี้ถ้าเปลี่ยนเอาไปใส่กระถางสีขาวก็สวยนะครับ
ใช่
มันมี คือใบมันสวยเนาะยายเนาะ
ไฟมันสวยมากเลยจ้ะ
ยายมา มาเริ่มต้นนี้ครับ นี่ครับเดี๋ยวเราจะเริ่มที่เชลฟ์นี้นะครับ มา นั่นแหละยายชื่ออะไรอันนี้
อันนี้ชื่อวาเลนไทน์จ้ะวาเลนไทน์นี้
วาเลนไทน์นี้กี่บาท
จ้ะ ร้อยแปดสิบจ้า
หนึ่งร้อยแปดสิบบาทวาเลนไทน์นะครับ
จ้ะร้อยแปดสิบบาท
หนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับ
จ้ะ อัญมณี
อัญมณี
ร้อยห้าสิบ
อัญมณีหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ
ใช่ค่ะ
อัญมณีหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ อันนี้
แสงเงินแสงทอง
แสงเงินแสงทองกี่บาทใหญ่
ร้อยห้าสิบบาทจ้า
หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับแสงเงินแสงทองนะครับ ต้นนี้
อันนี้อัญมณีขาวร้อยแปดสิบ
อัญมณีขาวหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับ
ค่ะ
นี่นะครับ ส่งทั่วประเทศไทยนะครับไม่มีเก็บเงินปลายทางนะครับ ต้นนี้
นี้ทรัพย์มงคลค่ะ
สามมงคลกี่บาทใหญ่
ร้อยห้าสิบ
หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับสามมงคล หนึ่งร้อยห้าสิบบาท ยายสีขาวด้วย นั่นแหละ ชื่ออะไรยาย
อันนี้อัญมณีขาว
อัญมณีขาวกี่บาทยาย
อันนี้ร้อยแปดสิบ
หนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับอัญมณีขาวสวยเนาะยายเนาะ
ใช่ สวยเพราะว่า
สีขาวนี่ครับ
พันธุ์มันจะสวยมาก
สวยงามมากนะครับ เปเปอร์แตงโมกี่บาทยาย
อันนี้ร้อยห้าสิบบาทค่ะ
เปเปอร์แตงโมหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ
ค่ะ
สวยเนาะยายเนาะ
สวยค่ะ
นี่ครับเปเปอร์แตงโมหนึ่งร้อยสิบบาทนะครับ นี่
นี่ต้นรับเงินรับทองค่ะ
สวยงามเนาะยายเนาะเป็นสีชมพู
ค่ะ
รับเงินรับทอง
จ้ะรับเงินรับทอง
นี่ครับเพื่อนๆเป็นสีชมพูนะครับกี่บาทยาย
สวย ร้อยแปดสิบ
หนึ่งร้อยแปดสิบบาทครับเพื่อนๆชื่ออะไรยาย
รับเงินรับทอง
รับเงินรับทองนะครับ สับปะรดสียายก็หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเนาะ
ค่ะ
ช้างแดงนะครับ
ช้างแดงร้อยห้าสิบ
ช้างแดงหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ
ค่ะ
ช้างแดงหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับเพื่อนๆ
แล้วก็
เฮงสามเฮงครับเพื่อนเฮงเฮงเฮงครับ
สามเฮงเฮง
สามเฮง
รวยแล้วเฮงเฮง
เฮงเฮงนะครับ
รวยแล้วเฮงเฮง
รวยแล้วเฮงเฮงยายบอกมา
ใครซื้อไปโชคดีเด้อ
ใครซื้อไปโชคดีเด้อยายบอกมางี้กี่บาทยาย
อันนี้อยู่ สองร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบบาทใครซื้อไปโชคดีเด้อยายบอกมางี้
เออโชคดีแล้วก็รวย
เฮงสามเฮง นะครับ สามร้อย หนึ่งร้อยห้าสิบ
เออหนึ่งร้อยห้าสิบพูดผิดพูดผิดขอโทษ
หนึ่งร้อยห้าสิบ พูดผิดนะครับ
ขอโทษ
ขอโทษด้วยครับหนึ่งร้อยห้าสิบนะเฮงเฮง
ตัวนี้
ผัดโบกทอง ผัดบก
ใช่ค่ะ
ผัดบกทองกี่บาทยาย
สามร้อยห้าสิบ
สามร้อยห้าสิบบาทนะครับฟอร์มใหญ่มากนะเพื่อนๆสามร้อยห้าสิบบาทนะครับ
จ้า โฟมใหญ่ ค่ะ
ยายส่งส่งได้ไหมพวกต้นนี้
ตัวนี้ถ้าจะส่งคือว่าต้องใส่กระถางสิบ สิบนิ้วค่ะ ส่งได้แต่ว่าต้องใส่กระถางสิบนิ้ว
อ๋อ แต่ต้องใส่กระถางสิบนิ้วส่งได้กี่บาทยาย
อันนี้อยู่แปดร้อยห้าสิบ
แปดร้อยห้าสิบบาท
ค่ะ
นะครับ
ซับสีทอง
สับสีทองสวยงามเนาะยายเนาะ
ค่ะ ถ้าจะส่งได้คือว่าต้องเปลี่ยนใส่กระถางเล็ก
เปลี่ยนใส่กระถางเล็กนะ ยายนี่ฝั่งนี้ก่อน มา
อันนี้ เอาตัวนี้ อันนี้บัลลังก์เงินค่ะ
บัตร บัลลังก์เงินต้นนี้อยู่ที่กี่บาทยาย
ร้อยห้าสิบจ้า
หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับบัลลังก์เงินนะครับ
บัลลังก์เงิน
หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ แล้วก็
ตัวนี้รวยเก้าชั้นร้อยห้าสิบ
รวยเก้าชั้น ยายความด้วย รวยเก้าชั้นหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับรวยเก้าชั้นต้นใหญ่มากเลยนะ
ใช่ค่ะ ห้าสิบบาท
น้อยยายเนาะ
จ้ะ
รวยเก้าชั้นหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ เบอร์กินด่าง
เบอร์กินด่างกระถางละสองร้อยค่ะ
เบอร์กินด่างกระถางละสองร้อยนะครับนี่ครับ
ค่ะกระถางละสองร้อย
สวยงามนะครับเบอร์กิน เขามีความด่างนะครับ
เพชรน้ำหนึ่ง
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 เพชรน้ำหนึ่งกี่บาทยาย
ร้อยห้าสิบ
หนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับเพชรน้ำหนึ่งหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
น้ำหนึ่ง ฤาษีผสม
หรือสีผสมยายกี่บาท
อันนี้อยู่ร้อยแปดสิบจ้า
หนึ่งร้อยแปดสิบครับเพื่อนๆ
ร้อย
ต้น ใบก็สวยเนาะยายเนาะ
ใบสวยมากเลยค่ะ
หนึ่งร้อยแปดสิบ มา ยายด้านนี้
อันนี้ซันนาดูค่ะ
สันดูกี่บาทยาย
ซันนาดูสามร้อยห้าสิบ
สันดูสามร้อยสิบบาทนะครับ
ค่ะถ้า ส่งลูกค้าก็ต้องเปลี่ยนกระถางค่ะไปตัวตัวใหญ่นี้ไม่ไหวค่ะ
ยายว่าถ้าส่งเดี๋ยวยายจะเปลี่ยนกระถางเพราะไปตัวใหญ่แบบนี้ไม่ไหวนะครับยายนี่ตัวนี้ สวยเนาะยายเนาะ
อันนี้เขาเรียกกวักค่ะ
สวยจริง มาเพื่อนๆใครที่ตามหา
นี่แหละกวัก
ต้นใหญ่มากเพื่อนๆ
ต้นใหญ่มากค่ะอันนี้สองร้อยห้าสิบ
ต้นใหญ่มากสองร้อยสิบบาท
ค่ะ
สวยงามจริงเนาะยายเนาะ
ค่ะสวยงาม อันนี้
ไป มอนสเตอร่า
เตร่า
มอนสเตอร่านะครับ มอนสเตอร่านะครับ
ค่ะมอนสเตร่า อยู่ร้อยแปดสิบบาท
หนึ่งร้อยแปดสิบบาทมอนสเตอร่านะครับหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับ ยายแล้วไอเนี่ย
นี่ฝั่งนี้มี
ชื่ออะไรยายโชคกระชั้น
ห้าชุบก่อน
ไอ้นี่กี่บาทยาย
อันนี้อยู่สองร้อย
สองร้อยถ้วน
ห้าสองร้อยถ้วนนี่ค่ะคือทางนี้ฝั่ง
นี่โชคกระชั้น
โชคเก้า
เขียว สองร้อยบาทนะครับ
สองร้อยบาท
ต้นใหญ่นะเพื่อนๆสองร้อยบาท
มาก
โชคกระชั้นต้นใหญ่เนาะยายเนาะ
จากต้นใหญ่
สองร้อยบาทนะครับ
ร้อยบาท
สองร้อยบาทเพื่อนๆไหนมี
แล้วก็จะมีค่าส่งต่างหากเลยค่ะ
มีค่าส่งต่างหากนะเพื่อนๆค่าส่งก็เริ่มต้นกี่บาทใหญ่
ค่ะค่าส่งต่างหากเพราะว่าเราจะคิด ค่าส่ง
เริ่มต้นกี่บาท
เริ่มเริ่มต้นแปดสิบบาท
เริ่มต้นแปดสิบบาทนะครับค่าส่งเริ่มต้นแปดสิบบาทนะครับ
ค่ะ เริ่มต้นแปด สิบบาท
ก็กระถางต่อไปก็บวกสิบ
ค่ะ
เหมือนถ้าเขาสั่งสามต้นก็แปดสิบบวกสิบบวกสิบใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
บวกค่าแพ็คนะเพื่อนๆนี่ถ้าใครมาซื้อที่ร้านกี่บาทใหญ่นี่
อันนี้อยู่
อินเดียดำเนี่ย
อินเดียดำนี่ต้นละพันค่ะ
ต้นละหนึ่งพันนะนี่นะครับ
อันตัวนี้ส่งฟรี
นี่ครับ ยายส่งได้ไหม ส่งไม่ได้หรอกต้นนี้มันสูง
โอ้ส่งไม่ได้หรอกสูงโพด
มันสูงไปส่งไม่ได้มาซื้อหน้าร้านนะเพื่อนๆใครที่อยู่ใกล้ต้นหนึ่งพัน ต้นใหญ่มากนะครับ
ถ้า
นี่นะครับอันนี้ก็
อันนี้เงิน ไหลมาด่างตัวนี้กระถางละหนึ่งร้อยค่ะ
ไหลมาด่างขาวหนึ่งร้อยบาทนะครับ
ค่ะหนึ่งร้อยบาท
หนึ่งร้อยบาทนะครับนี่ครับเพื่อนๆหนึ่งร้อยบาท
ค่ะ แล้วก็ถ้ามันโตไปมันจะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ
นี่ ถ้ามันโตไปก็จะเป็นลักษณะนี้นี่ก็ร่างร่างสามแล้วเพื่อนๆกี่บาทใหญ่
อันนี้สองพันห้า
อันนี้สองพันห้านะครับต้นนี้
แต่ส่งไม่ไหวแล้วมันสูงโพด
ตัวนี้ส่งส่ง มันมันสูงไปหน่อยใหญ่เนาะ
ถ้าถ้าตัวนี้ส่งได้อยู่
ถ้าตัวนี้ส่งได้อยู่นะครับนี่นะครับ แล้วก็
ส่งได้
ร้านยายนะครับ
สยามหมอนไหม สยามหมอนสวยตรงนี้
มา ตัวนี้ก็ได้ยายนี่
ตัวนี้หยกกัญจนาค่ะ
หยกกาญจนากี่บาทยาย
ร้อยห้าสิบบาท
หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ
ค่ะร้อยห้าสิบบาทสวยค่ะ
หยกกาญจนา
ค่ะ หยกกัญจนา
หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ
เขาจะโคใหญ่มาก
สวยเนาะมันเป็นสีขาวเนาะยายเนาะ
ค่ะ
ยายอันนี้ถ้าเขามาซื้อที่ร้าน กี่บาท
อันนี้นะ
ครับ
ตัวนี้ สองพันห้า
สองพันห้าชื่ออะไรยาย
สยามหม่อน
สยามมอน
อืม
นี่ครับใครถ้าใคร
ตาไปขายโครงบน
สยามมอนสองร้อยเท่าไหร่
สองร้อย เอ้ยอีไม่ใช่สองร้อย
สองพัน
สองพันห้าร้อย
สองพันห้าร้อยครับเพื่อนๆสองพันห้าร้อย
ค่ะแต่มันก็ตามลำดับเลยค่ะ
ตามลำดับ
ไอ้ตัวนั้นก็
ไอ้ตัวนั้นส่งได้อยู่เนาะยายเนาะ
ส่งได้ตัวนั้น
โอ้นั่นดอกของเขาเพื่อนๆกี่บาทยาย
ใช่ค่ะนี่แหละดอก อันนี้อยู่พันห้า
ดอกเขากินได้ไหม
เฮ้ยกินไม่ได้กินแล้วระเมือ
อ๋อกินไม่ได้นะเพื่อนๆ กินแล้วคันยายบอกงี้ระเมือคือคัน มาตอนนี้ยายเฟิร์นข้าหลวง
เฟิร์นข้าหลวง
กี่บาทยาย
เป็ดสิบบาท
แปดสิบบาทนะครับเฟิร์นข้าหลวง นี่นะครับ ของยายก็จะมี พวกไม้ พวกไม้แบบนี้เนาะไม้เขาเรียกไม้อะไรยาย
อันนี้ป๊อปเทลค่ะพวกนี้เป็นไม้ประดับค่ะ
ไม้ไม้ประดับเริ่มต้นที่กี่บาทยายมีอะไรมั่งยายลองพูดในสวนยายมี
ไม้ มี มีป๊อปเทลมี
ป๊อปเทล
ไซเกาหลีป๊อปเทลนี้คือต้นละห้าร้อยนะคะ
ไซเกาหลี ป๊อปเทลต้นละห้าร้อยไหนครับไหน
ค่ะ นี่นะเนี่ยต้นสูงนี่แหละค่ะ
อ๋อนี่นี่ นี่จะไม่ใหญ่
ใช่
ป๊อปเทลต้นละห้าร้อย
ค่ะห้าร้อย
นี่ต้นนี้เนาะยายเนาะ
นั่นเลย
แล้วก็มีอะไรอีก
นี่ยังอันนี้เขาโจงแล้วเนาะมันเราไม่
ยายลองไล่ชื่อมามีอะไรอีกไอ้พวกไม้เด็ด
มีไม้เดชมีไซเกาหลีแล้วก็สาลิกาล้อมเพชร แล้วก็มีแสงจันทร์
แสงจันทร์นะครับ
แล้วก็หมากผู้หมากเมียแล้วก็โมก
หมากผู้หมากเมียแล้วก็โมก
ค่ะแล้วก็ พวกไม้ประดับพวกนี้แหละค่ะ
แล้วพวกไม้ประดับนะครับ
ค่ะ
นี่นะครับ โอเคเนาะยายเนาะ
มี ค่ะ ก็มีผักสวนครัวนิดๆหน่อยๆแค่นั้นเลยค่ะ
มีผักสวนครัวนิดๆหน่อยๆนะครับ
แล้วก็ไม้ผลแล้วก็ไม้
แล้วก็ไม้ผลนะครับ
อืมไม้ผลแค่นั้นเลย
นี่นะครับ ก็ใครที่ยายมีอะไรบอกไหมใครที่อยู่แถวบุรีรัมย์
ถ้าอยู่ที่บุรีรัมย์น่ะมาแวะมาที่ร้านยายเลยค่ะ
มา อยู่ร้านแรกนะติดถนน
ร้านแรกติดถนนค่ะ
นี่นะครับติดถนนเลยร้านแรกนะครับ
ค่ะ แล้วก็
เข้ามาก็จะเจอยายทุกวันเนาะยายเปิด
จะ ค่ะ เปิดทุกวันค่ะหรือจะทิ้งเบอร์โทรให้
ร้านทุกวันนะครับ ก็มีส่งออนไลน์ทั่วประเทศนะครับเดี๋ยวเราจะทิ้งเบอร์โทรนะครับ
มือใหม่หรือ
ไอ ดี ไลน์ แล้วก็ Facebook ไว้ให้นะครับมีส่งทั่วประเทศเนาะยายเนาะยาย นี่ก็เราก็ขอลาไปก่อนเนาะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผ ม